แม่นแล้ว
เห็นไหนเห็นบ่
เฮ้ยตึบข้าวเดียว
เห็นไหน
โอ้ โอ้แมนแมน สุดยอดเลยแม่
เปิดมาสิครับไหล
สามตัวแล้วครับมีตัวเองเราได้ เบิ้งต่อหน้าเลยครับต่อหน้าเลยเหนียว
นั่นน่ะ
สุดยอดเลย เซียนของแท้ครับ
ปลายูทูบถ่ายเลยปลาเลย
เซียนของแท้ครับ โอ้ขนาดเราเศร้าเมียนะครับเราเศร้าเมียบักโดนนะ เศร้าเมียบักโดนยังไงมา
อ๋อยังไม่ใกล้ๆกล้องนั่นปะ
โอ้รับต่อให้ทุกคนเลย
เข้ามา
ปลาไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
แรกๆเพิ่นมาแรกๆก็จัวหัวเลยครับจัวหัวประจำ
สุดยอดเลยเซียนของแท้เลยนี่
ว่าเนาะมันขายเป็น10ที่แรกเพิ่นนั่นมืดมือยังบ่ได้ตัวเนาะเพิ่นมาลำเอาเนี่ยมาแรก
เซียนของแท้ครับเซียนของแท้เลย
ว่าเพิ่นกวดเบิ่งให้ว่า อย่าไปน้องนี่ตีลงไปตึม เขาสิเก็บตัวนี้จริง เขานับเกลือ พอถึงไก่ก็ยานับเกลือเอา คันมาฮอดนี่น้ำมันเลยครับวิจับป้องเลย เก็บอย่างเดียวครับ5 ครั้งครับ หาเทือพ่อ หาเทือ เขาเฮ็ดจังซี่นี่นั่น ลูกก็เรา ปวดลง ผ้ามันเดี๋ยวคือยังลูกก็เลย ขึ้นต่ำอยู่ได้ไหม กลัวลูกผมไหลเด้อ เอาแท่งระเบิดเด้อแท้ไปหาปลาไปแล้ว ไหล
โอ้ขออภัยได้พี่น้องเด้อ ขออภัยนะครับเพราะว่า ไอ้กล้องตัวนี้บ่มีระบบกันสั่นพี่น้องก็ใส่ ขาตั้งครับผม เบิ่งปลา บ่ท่านเห็นครับผมปลาบ่ท่านเห็น ปลาบ่ท่านเห็นครับพี่น้องก็ รอชมครับรอชม ครับชมเจ้าของเบ็ดไปก่อนพี่น้องป่าพระท่านมาครับ สองตัวครับเสียแดงกับแมนครับผม เอา เสียแดงกับแมน ฮัลโหล
นี่เข้าแรงกับเพื่อนเนี่ยเจ้าทุกคนยัง
บ่อยู่ฝ่ายน้องไว้เลยนี่เขาเจ้าดึงปลา
แต่ก่อนเดี๋ยวครับ เดี๋ยวร้อยครับปลา
ใหญ่ แมนเขาเจ้าดึงปลาใหญ่
เดี๋ยวครับปลาร้อยแล้วนั่นปลาร้อยแล้ว
โอ้ยปลาสวายปลาสวายแค่นี้ละแค่นี้ละครับมันเขากล้อง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ยสองคนเลยนี่ สองคนดึงแข่งกันเลยนี่
เดี๋ยวครับข้าลงไปครับ
บ่มี
เดี๋ยวปลาร้อยแล้วครับปลาร้อยแล้วลากขาแล้วครับเดี๋ยวใกล้ๆนะครับเดี๋ยว นั่น มีสองคนเบิ่นแล้วมา สองคนเบิ่นได้ครับเนี่ย เดี๋ยวเป็นกันเลยว่าเลี่ยงกันเลย
แค่นี้ละแค่นี้ละปิดปิด เอาพี่น้อง ถือสองโตคนเลี้ยงกันครับเอ้ย สองคนเลี้ยงกันครับผม ของป๋าเสร็จแล้วของป๋า ใส่โตของป๋าใส่ โอ้นี่ของป๋าอยู่นี่ นี่ครับของป๋านี่ครับ
ลากไปแล้วตัวนี้
นี่ของป๋าครับนี่ ตัวเนี้ย โอ้ได้พร้อมกันครับพี่น้องเอา ฮึดฮึด เรียบร้อยไปเบิ้งตัวพุ่นครับพี่น้อง อุ้ย โอ้โทษครับ <laughs> ขออภัยพี่น้องขออภัยโอ้ยกล่องรุดมือ